ัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผม m k นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นคอมมาคอนเคอร์สามไซส์มอสนะจากพาร์ทที่แล้วที่ให้ภารกิจของเราไปที่สตาลินกาดใช่ไหมโอเคแล้วเราก็จะมาต่อที่ภารกิจที่สอเลยคารนาสีสิบห้า Maybe next time your efforts will be of more use. General, I've just been notified that the Imperial forces are moving towards Moscow. They are currently nearing our old satellite launch facility at Krasna 45. Krasna 45. We might be able to use that facility against them. You see, Commander, while you were hiding behind the barricades in Leningrad, our enemy was thrusting deeply into the motherland's tender nether regions. It's time to show some backbone and take the fight to the enemy. Stop them before they get any closer to Moscow. All will be lost if the Empire's forces reach Moscow. We are going to use the Kresna 45 installation to intercept it. Even though it is inhabited by vagrants, the launch pad the Kresna 45 is still operational. General Krukov believes that we can use it against the enemy once the satellite is in orbit. Good luck. Oh, oh, oh. The Empire must be stopped. Use our limited forces here in Krasna 45 to rout the invaders. Here are your objectives Escort Natasha to the orbital launch facility. Be on the lookout for Soviet prisoners of war. Proceed with caution. Good luck in the field. โอเคให้เราให้นาตาชาไปไปที่เคซีไปที่ตัวโรงงานเหมือนกับลงปล่อยเคซีห้าก็าคือไปเราเทียมเคซีห้าโอเคไปเลยมอสคุนนิโคนิโคลียอะมอสคุน Yaha! Nieman! Huh. is this is, a this is a Okay, signal. We sent the Recon team here earlier, I'm the but they back. Make haste to the launch facility, but be on your guard. Enemy units detected. Greetings, Commander. Oleg told me about you. I am Moskvit I will be handling Natasha for this operation, protecting your flank. เฮ uh <Hey, S 1> น้องมีน้องมีโอเค <Okay, S 1> ได้เวลาใช้งานน้องมีแนละ้ว น้องหมีน้องหมีแดกให้ชัวซะโอเคน้องหมีมาทางนี้น้องหมีหมีผู้มาทางนี้เลยขอบคุณมากนะตาชาหมี ขยายมันละมีโอเคมีกลับมาเช่เตชิ้นสูเรอร์เชิ้าสูตรรีดี้เชิ้าสูตรทรมแล้ว โอเคไปเลยเอาล่ะฮตอนนี้มีอะไรอยู่อ๋อน้องหมีเขียนตรงนี้หน่อยจ้าซิกเกิลน้องหมีน้องหมีหมจัดการไอ้บา้าไอ้บ้านี่หน่อย เออน้องหมีน้องหม,มีกลับมาน้องหมีน้องหม,งมีโอเคน้องหมีแดกแล้วกลับมาเทสล่า <right>, จัด <try. S 1> หน่อยจ้าเทสล่าจ๋าตัวโปรดตัวโอเคเตรียม <Okay, S 1> ตัว EMP ชาร์จไม่ทนันว่ะโอเคงั้นก็ <on? S 1> ไป มาหนานีเอ้ยอ้หูโอเคซเคิเอ๋ยเองจัดการบักนีได้ปะเฮ้ยเไม่เอาไม่เอาซเคิลซเคจ้ะซเคิลซเคไม่เอา ลูกยาโอเคซิกเคิลจัดการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเรก็เคลียร์อยาเราจะมาเคลียร์กอลเลยเลยเปิดแมกเนติก,กซิคลาร์ซิเคิลมานี่นกระโดดมาฟ้อแาาปะยิ่งอ่าฮะ แล้วน้องหมีน้องหมีเอาเทสหน้ามานี่เลยน้องหมีอ่ะ <c oughs> จังไงเหรอเอาละโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคขอเอาอย่างไวเลยแล้วกัน โอเคเอ็ง EMP ขอบคุณมาก EMP ของเจ้าช่วยได้เยอะเลยมามารวมตัวกันตรงนี้เลยจ้ะโอเค มีมานาตาชาเข้ามาเลยนาตาชาเอ,อ๋ยโอเคเซทเทไลทปล่อยเรียบร้อยแล้วเคซีผพาไปเออโอเวนกัมร์นี่มันอะไรวะเนี่ยอ๋อ เฮ้มึงจะน้ำลายไปอีกเมื่ยมึงจะน้ำลายไปอีกนานนานเท่าไหร่ไว้เฮียยูริโกโอเมก้าเมื่อจะไม่รอดโอเค เฮ้ยน้องหมีอย่าพึ่งอย่าไปยุง่งกับมันน้องหมีอ่กากูะจะเริ่มจากอะไรก่อนดีวะงั้นก็เริ่มจากตรงนี้เลยคิปไฟแล้วซิกเกิลซิกเกิลมาสระโดดนี่ด่วนเฮ้ยซิกเกิลถอยซิกเกิลโอเคขอบคุณมากซิกเกิลกูละเสียวจริงๆว่ะ จีมันจีมันไว้ไเรทรล่าจีมันเอาหนีหนีหนีหนอา่ามีสองตัวมาหนี้ ไป,ไปนั่นแหละสวยขอบคุณมากตรงนี้มีเฮยถอยแมกเนติกซเทไลท์ยังไม่ใช้ครับยังไม่เอาตอนนี้โอเคมาปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยไปดีกว่าจีไปจีเข้าไปลูกเลย จงจีไปเออนั่นแหละตรงนี้เทสลามีงานให้เจ้าทำอีก

โอเคกวาดลังกวาดลังให้สิ้นกวาดลังให้สิ้นเออนั่นแหละเอชี่ยกูนึกว่าจะกูนึกว่าซิเคิลสามตัวกูจะไปห้องแับพี่ดีโกะซะแล้วเออใช้เวลากี่นาทีวะเนี่ยแต่แม่งสั้นมากโอ้ยตัด ตัดตรงนี้นะครับโอเคตัดไปเลย